คราวนี้รู้ว่าจิตอยู่ในร่างกายแล้ว เอ๊ะจิตมันอยู่ตรงไหน ใช่ไหมมันมีคำถามต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจิตมันอยู่ในร่างกายแต่มันอยู่ตรงไหนของร่างกาย ให้กำหนดจิตเข้าไปดูที่เส้นผมนะ ทำสมาธิมามากนะพอดูไปที่เส้นผมนะผมมันสลายไป จิตไม่ได้อยู่ในผมผมหายไปแล้วก็ยังไม่เห็นจิต ไล่ลงมานะตั้งแต่หัวถึงเท้าไล่เท้าขึ้นหัวนะไล่ไปไล่มาอยู่ในร่างกายนะ จิตอยู่ในร่างกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนของร่างกาย เอ๊ะหรือว่าจิตอยู่ในความคิด หรือจิตทีแรกจิตอยู่ใน ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเปล่า เนี่ยไล่นะทีแรกก็ดูจากตัวรูป ค้นคว้าเข้ามา จิตอยู่ในกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงไหนนะ หรือจิตอยู่ในเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์นี่เป็นอีกขันธ์หนึ่งนะเป็นขันธ์ที่สอง กำหนดจิตนะ ให้เกิดสมาธิตื้นๆมีความสุขขึ้นมา สติระลึกลงไปในความสุขความสุขหายไป เอ๊ะก็ยังไม่เจอจิต หรือจิตอยู่ในความทุกข์ กำหนดจิตให้ทุกข์ไม่เป็นนะ ก็เลยดูกาย ร่างกายที่มันนั่งอยู่เนี่ยดูไปเรื่อยๆไม่กระดุกกระดิก นั่งอยู่นานนะ มันก็ปวดมันก็เมื่อยขึ้นมา ดูลงไปในความปวดความเมื่อย ดูไปเรื่อยๆนะความปวดเมื่อยมันดับ ก็ยังไม่เห็นจิต <coughs> เออจิต ไม่ได้อยู่ในเวทนา หรือจิตอยู่ในความคิด ตอนนั้นยังไม่ชำนาญเรื่องขันธ์ห้านะ ยังไม่ได้เรียนจริงจัง เอ๊ะหรือว่าจิตมันไม่อยู่ในร่างกายไม่อยู่ในความรู้สึกสุขทุกข์หรือมันอยู่ในความคิด หลวงพ่อก็จงใจคิด คิดบทสวดมนต์บทหนึ่งนะที่เป็นบทที่เพราะมากเลยแล้วชอบ พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห่วงมหันนบ พอคิดนะใจเรามีสมาธิอยู่นะพอคิดเห็นกระแสของความคิดมันเลื้อยขึ้นมา จากกลางอก เหมือนงูมันเลื้อยออกมาจากรูนะเลื้อยขึ้นมา มันผุดขึ้นจากความว่างที่กลางอกนะ ขึ้นมาแล้วก็สลายไปกลายว่างไปอีก ทันทีที่เห็นกระแสความคิด ไม่ใช่เห็นคำพูดนะแต่เห็นกระแสของความคิดมันผุดขึ้นมาจากกลางอก แล้วมันดับ ทันใดนั้นนะจิตก็ตื่นขึ้นฉับพลัน ที่ครูบาอาจารย์ชอบสอนเรา ให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงไปคิดแล้วให้รู้นะ ตรงเนี้ยที่หลวงพ่อเจอมาด้วยตัวเองก็เป็นเรื่องนี้แหละ แต่นั้นเราจงใจคิดไม่ได้ปล่อยให้จิตคิดสเปสสปะ จงใจคิดบทสวดมนต์ เห็นกระแสของความคิดผุดขึ้นมา พอสติระลึกรู้กระแสของความคิดดับปั๊บลงไป จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เกิดขึ้นทันที จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมันตรงข้ามกับจิตหลง นะจิตรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับจิตหลง